สวัสดีครับผม สวัสดีกับ FC หรือผู้ติดตามผมทุกๆคนนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยๆนะครับผม อยู่ที่เมืองฝางผม บ้านเกิดผมนี่นะครับผม อร่อยมากเลยครับผม แต่ก่อนเขาจะตั้งอยู่ทางซอยนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาย้ายไปอีกซอยหนึ่งนะครับผม เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวยายแกะนะครับผม ที่ผมได้ไปกินวันนี้ โอ้โห ลง มันมีหลายอย่างนะครับผม มีทั้ง เดี๋ยวผมให้แชร์ในคลิปต่อไปนะ ผมจะมารีวิวนะครับผม ไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับ เราก็มาถึงร้านเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูร้านเขานะครับ นี่ครับ มีรูปภาพตัวอย่างของอาหารวางไว้ด้วยนะครับทุกคน และมีหลายๆคนมากิน ไม่ว่าจะเป็นครูหรือว่านักเรียนต่างๆนะครับผม นี่ที่ผมถ่ายมานะครับผม ดูนะครับ มีร้าน นี่คือเป็นร้านน้ำปั่นนะครับผม อันนี้คือเมนูอาหารต่างๆนะครับ ใครที่สนใจกินพิเศษก็มี ธรรมดาก็มีนะครับผม มีหลายอย่าง ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส น้ำตก เย็นตาโฟ หรือข้าวมันไก่ ก๋วยจั๊บก็มีนะครับผม เราสามารถเลือกได้ตามที่เราอยากกินเลยนะครับผม มีน้ำหวาน เมนูน้ำหวานด้วยนะครับผม มีพวกน้ำแข็งใสต่างๆนะครับ นี่คือแบบอย่างจานนะ นี่คือข้าวซอยนะครับทุกคน